ไอ้ที่เฮายัดตะกี้นั่นไปทางใดบุนั่นน่ะมันยัดง่ายมันใหญ่
เอาแล้วครับ นานได้ยัดครับยัดบอกเข้าแล้วบาดนี้ ไส้กรอกอิสาน
นี่หยัง
อะไร
เจ้าเข้าบ่ถึงหรอก
เป่าพี่
นะ
เอาปากหูแล้วเป่าพูดของมัน
ไปก่อน เจ้าเข้าบ่ถึงหรอกวงการนี้
ปากเป่าของมัน
อืม
สากกระเบือตำเด้ ยัดบูด
อืมปาดถูกหนังรูดากเลยบาดนี้
นางเกลียดกันเนี่ยเนาะ
เอา1 นาทีแล้วพอแล้วนะ
โอเค